เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศกยินดีนำเสนอข้าวผัดหนำเลียบมังสวิรัตินะคะ มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ
ข้าวซ้อมมือหุงสุก รากผักชี กระเทียมสับ หนำเลียบ เต้าหู้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด ต้นหอมซอย ใบผักชี หอมแดงซอย แตงกวาหั่นเล็ก มะนาวหั่นเล็ก พริกขี้หนูซอย ดอกเกลือ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำรากผักชี กระเทียม หนำเลียบ และเต้าหู้ ใส่รวมกันค่ะ จากนั้นเราก็โขลกให้เข้ากันให้ละเอียด โขลกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้นะคะ ต่อไปมาดูวิธีผัดข้าวนะคะ ติดแก๊สค่ะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ ขอให้น้ำมันร้อนนะคะ ร้อนพอได้ที่ก็เติมหนำเลียบที่เราตำไว้นะคะ ลงไป แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ พอหอมได้กลิ่นหอม พอได้ที่นะคะ ก็เติมข้าวลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆคนไปนะคะ คลุกให้ทั่ว พอข้าวกับหนำเลียบเข้ากันได้ที่นะคะ ก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ใส่ดอกเกลือนิดนึงนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็จัดใส่จานพร้อมเครื่องเคียงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ แตงกวาหั่นค่ะ ตามด้วยมะนาวหั่นเล็กๆนะคะ พริกขี้หนูหั่นซอยค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดค่ะ โรยด้วยต้นหอม แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดหนำเลียบมังสวิรัตินะคะ ข้าวผัดหนำเลียบนะคะ มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ มีวิตามิน A C E B1 2 3 เลยค่ะ มีโปรตีนแคลเซียมฟอสฟอรัสและกรดโฟลิก พร้อมไลโคปีนค่ะสำหรับหนำเลียบหรือสมอจีนนะคะ แก้ร้อนในเจ็บคอแก้ไข้ ป้องกันหวัดลดไขมันในเลือดบำรุงหัวใจบำรุงกระดูกและฟันค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ